น้ำพริกเผาปลาย่าง วัตถุดิบต่างๆ แอดมินขึ้นเป็นตัวหนังสือไว้ให้ แคปหน้าจอได้เลย หรือหยุดคลิปแล้วก็จดได้นะคะ เรานำปลาช่อนทะเล แกะเอาแต่เนื้อนะคะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำไปปั่น พักไว้ เจียวกระเทียม พักไว้ เจียวหอม ทอดพริก พักไว้ให้เย็นแล้วก็นำมาตำ จากนั้นก็พักไว้ก่อน แล้วเราก็ทำน้ำมะขามเปียกค่ะ ตามสูตรที่ให้ไว้เลยนะคะ เราจะเริ่มปรุงเลย นำมะขามเปียกไปตั้งไฟนะคะ พอมันงวดลงก็ปรุงรสตามที่ให้ไว้ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ พองวดได้ที่เราก็ใส่กระเทียมเจียว แล้วก็ใส่ปลาที่เราปั่นละเอียดไว้ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกค่ะ ผัดให้แห้งนะคะ พอแห้งดีแล้วก็ชิมรสดูได้รสที่ถูกใจ เราก็ใส่กระเทียมเจียวใส่ลงไป ใส่หอมเจียวลงไปค่ะ ผัดอีกทีนึงก็ใช้ได้แล้วค่ะ นำไปคลุกข้าวร้อนๆ ได้เลย อร่อยมากๆ ลองไปทำกันดูค่ะ